บอย ปกรณ์ เฉลยเหตุผลที่ไถหัวเกรียน แต่แฟนๆ ดันโฟกัสผิดจุด กระแสฮือฮาไอจีแทบแตกเลยล่ะค่ะ เมื่อพระเอกสุดเกรียนบอย ปกรณ์ เปลี่ยนลุคครั้งใหม่ไถหัวเกรียนแบบจริงจัง เหมือนกับทรงนักเรียนม.ต้น พร้อมระบุใต้ภาพว่ารับบทเด็กประถม เล่นเอาความหล่อถูกอกถูกใจเพื่อนๆแฟนๆ แห่ชมกันใหญ่ ต่างเดากันไปว่าทำไมถึงทำทรงนี้ ละครหรือเปล่าหรืออะไร แต่ล่าสุดหนุ่มบอยก็เฉลยความจริงกับที่มาที่ไปขอทรงหัวเกรียน โดยหนุ่มบอยได้รับบัตรนักโทษชาย ชิตตะวันพิษณุเวชจากละครเรื่องบัตรอยุติธรรม แต่อีกหนึ่งสิ่งที่แฟนๆแอบโฟกัสคือตัวเองที่แปะอยู่บนเสื้อ จนต้องขอแซวว่าอะหรือว่างานนี้พี่บอยจะบอกหวยหรือเปล่า งวดนี้ต้องมาแน่ๆ